I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Caishen Wins นะคะ ในค่าย pg นั่นเอง ค่ะ ตอนนี้ก็พาทุนมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน ขอเบสที่สามก่อนนะคะ ช่วงนี้มันจะแข็งๆนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ วันนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะทุกคน มายังไงอยู่ เลขสิบมาไหม ไม่มานะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน พาทุนน้อยนะคะ ขอเบสที่สามนะคะทุกคน ช่วงนี้มันจะแข็งแข็งนะคะทุกคน เล่นสาวถ้ำก็ไม่แตกทุกคน มาอาแปะแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่า โอเค อาแปะนอนนะคะทุกคน ได้มาสามสิบเอ็ดนะคะ โอ้โห เราขอซื้อ free spin เลยนะทุกคน ที่ bet ต่ำสุดเลยนะคะทุกคน กลัวมันแห้วอ่ะทุกคน เออ ไปหมุนต่อนะทุกคน ไม่ถูกกับหลุมดำนี้ตลอดเลยทุกคน แต่ก็เออ ลองดูอ่ะทุกคน โอเคเฉียวนะคะ ไป ได้ไหม ยังได้อยู่ โอเคข้างล่าง โอ้โหทุกคน จบไปเลยจ้ะ หลุมดำ โอ้โห ไป เบสที่ห้าต่อนะทุกคน มา มาไหมมาอีกไหม ไม่มาทุกคน แข็งมากทุกคน รู้สึกว่า เอ้ย เล่นอะไรมันไม่แตกเลยทุกคน สาวโอ้มาช็อตนี้ เสือ scatter บอกว่าลงมานะคะทุกคน มาไม่มา ไม่มา เดี๋ยวมากทุกคน เอาแปะหน่อยแล้วทุกคน ช่วงนี้ง่วงบ่อยมาก แต่พอเข้า free spin แล้วไม่นอนให้เราเลยทุกคน ไปเลย มันได้มันได้ไม่สุดอะทุกคน แบบ มันได้ครึ่งๆกลางๆ เออ โอ้โห ที่เหลือเก้าสิบแปดแล้วทุกคน แห้วหรือเปล่าเนี่ย ใหม่ไหมอ่ะ scatter ก็ได้ลูก ไม่กล้าไป bet สิบนะทุกคน กลัวแบบว่า เออ มันมันมันไม่ได้ทุกคน ไปซื้อสักรอบนะทุกคน รอบนี้ถ้าหลุมดำอีกก็ยี่สิบห้าบาทสุดท้ายเลยจ้ะ ขออภัยในเสียงด้วยทุกคน รู้สึกมันเจ็บคอมากเลย ใหม่ไหม โอเค โอ้โห หลุมเสียงเรา คือถ้าไม่เล่นก็ได้ทุกคน แต่ว่าอยากเสี่ยงดู มันได้มัน มันไม่ได้แล้วมันต้องได้บ้างอะทุกคนเข้าใจไหมเออ มันจะไม่ได้ตลอดก็ไม่ใช่ แต่ของแบบนี้ไม่ได้มีเสียแล้วทุกคน โอ้โห ทุกคน เจอเข้าไปช็อตนี้ไม่ได้อีกแล้ว <gasps> โอ้โห ยี่สิบห้าแล้วจริงๆด้วย ไปที่ bet ห้าต่อทุกคน โอ้โห ทำไมมันใจร้ายกับเรามากทุกคน มาเอาแปะนอนเลยทุกคน เต็มแผงก็ไปยี่สิบเจ็ด ตัวปลาปลาปลาก็ได้ โอ้ ขอปลาก็ได้ทุกคน โอ้โห ไม่ได้นะคะ ได้มาสี่สิบเอ็ดฟื้นอีกแล้วนะทุกคน มาที่ห้าสิบต่อ ไป ซื้ออีกไหมทุกคน ซื้ออีกทุกคน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆทุกคน รอบนี้ก็ไม่รู้มันจะได้อีกไหมทุกคน เออ เหลือห้าบาทสุดท้ายเราทุกคน ก็ ถ้าไม่ได้ก็ ก็ ก็ตามนั้นแหละทุกคน มันกระตุกมากเลยทุกคน โอ้ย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 โอ้โห เฉียวเลยทุกคน ข้างล่างต่อนะคะ อุ้ย ไป ได้อยู่ เอาอีก เอาอีก สิบสี่ได้ไหม ได้อยู่ โอเค ไปไปทุกคน ไปต่อ ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าเริ่มกลัวแล้วอะแต่ก็อยากไปอีกอะเออ ธรรมดาคนโลภมากอะทุกคน นี่ไงเห็นไหมทุกคน โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าทุกคน สองแล้วเรา หนึ่งเรา ยังไงต่อ เผื่อฟุกทุกคน เผื่อมันฟุกให้เราอะทุกคน แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็จบเท่านี้ทุกคน โอ้โหแปะเรามานอนแล้วทุกคน แต่ได้มาหนึ่งบาทเอง โอ้โหยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ ยังไงต่อ ไม่ได้ทุกคน ก็โอเค ยังไงมันก็ไม่ฟื้นให้เราแล้วอะทุกคน โอ้โห มันแข็งจริงๆอะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ จุกไปเลยค่ะทุกคนเอาแปะแล้วเอาจุกเลยทุกคน โอเค ก็ไม่ไปต่อทุกคน ไปต่อไม่ได้เพราะไม่มีแล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคน ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ